เปิดคลิปครับ
หลังจาก บ่พอกันมาสิบมือพี่น้อง มื้อนี้แกงหนู
นี่
เมืองลวด
แกงหนูผีบ่
หนู
แกงหนูผีบ่
ไว้ห่างหนูธรรมชาติ
บ่ว่าหนูผี หนูผีพาแสบ
เรียงเลยรสชาติไหม
พักแข่งผมห้องก้นจังหน่อย ตาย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  หลังจากบ่พอกันสิบมือพี่น้อง
เอาแบบ
ทีมงาน หนูผีบ้าแสบ แกงหนูมือนี่ หนู หนูธรรมชาติครับ บ่เป็นหนูบ่เป็นหนูเลี้ยงครับหนูห่างมาใหม่ๆเลย
ซิมมากันนะ ให้งานงาน
เหนื่อยคุณ
เดี๋ยววิธีกินกันนะ
อาปากกว้าง มันไหลอาบข้าง
ยูริยูริลงมา
แล้วระยะขาเสีย
อืมอืมอืม
ขาเนี้ย